ถ้าคุณเป็นคนชอบบ้านไซส์ใหญ่นะฮะ หลังนี้ถือว่าได้สมใจเลยครับบรรยากาศดีมากครับ
บรรยากาศ
แล้วก็ได้ตัวบ้านใหญ่ บนที่ดิน หกสิบสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเนี่ยมากถึง สองร้อยสิบจุดศูนย์หก ตารางเมตรเลย ที่นี่คือโครงการ Perfect Place สาม ราชพฤกษ์ครับหลังนี้มีพื้นที่สวนตรงฝั่งที่เป็นหลังมุมพอดีครับ
หลัง
สามารถมานั่งเล่นได้แบบโปร่งๆ ต้องบอกว่าทั้งข้างบ้านแล้วก็หน้าบ้านหลังนี้นะครับ ถือว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นที่สุดของความ private เลยครับภายในบ้านก็กว้างนะฮะบรรยากาศจะดีกว่าหลังอื่นๆด้วยครับ
ภายใน บรรยากาศ
เพราะเปิดให้อากาศถ่ายเทได้ แล้วก็ take view สวนได้ด้วยนะฮะ ระบบไฟฟ้าระบบประปาเนี่ยเราทำการปรับปรุงให้ใช้งานได้แล้วใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแล้วก็พร้อมอยู่ครับ
มั่นใจ
เรามีใบรับประกันให้ด้วยนะฮะที่ชั้น สอง หลังนี้คือกว้างมากครับโอ้ living ชั้น สอง หลังนี้กว้างจริงครับ มีจุดนั่งเล่นพักผ่อนแล้วก็ได้กระจกบานใหญ่มากครับ relax จุดนี้นี่คือได้ feel มากๆ สาม ห้องนอนของบ้านหลังนี้ก็คือกว้างมากเหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อบ้านกับเราเนี่ยเรามีบริการให้ครบนะครับ แล้วก็เราเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ด้วย เปิดดำเนินการมากว่า สิบห้า ปีแล้วครับ รีโนเวทบ้านขายเนี่ยเกินพันหลังไปแล้ว เรามีบ้านดีๆให้คุณแน่นอน หากหลังนี้ใช่สำหรับคุณ เป็นเจ้าของได้ในราคาไม่ถึง แปด ล้านครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับ